นะคะอวัยวะที่แม่เห็นนะคะแม่ทานได้ เพราะเจ้านี้ความมันบอกเลยว่าอลังการงานสร้าง นะจ๊ะแม่จ๋า อย่าไปไหนค่ะแม่ นะคะใครที่นึกได้ว่าวันนี้นะคะเราลดราคาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขายดีนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ วันนี้วันสุดท้ายนะแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มาเพราะร้านค้าเราหมด ลดนะจ๊ะลดนะจ๊ะคำตอบเดียวของหนูคือวันนี้วันสุดท้ายแล้วแม่ แป้งดีไหมจ๊ะรสสีรสฟ้ากระต่ายบีแดงดำวันนี้วันสุดท้ายนะแม่นะเดี๋ยวกินแป้งกับไรอัลแล้วไปซื้อของแม่หนูพูดเลยนะคะว่าวันนี้วันสุดท้าย ซื้อแล้วเราสามารถคนเรากินเสาเป้ได้ถึงสิบห้าใบนะคะแม่รู้ยัง คุณแม่รู้หรือยังคะพอๆกับผู้ชายนะคะผู้ชายเราก็มีได้นะคะนับไม่ถ้วน
ขอทองป้าแป๊ะไป
นะจ๊ะแม่จ๋าเดี๋ยววันนี้ใครนะคะสรุปแนวพวกตาหนูหนูแจกเซ็ตห้าพันบาทโดยที่แม่ไม่ได้ซื้ออะไร แววตาหนูไปบอกแม่เลยค่ะใครมันที่สุดหนูให้เซ็ตห้า
รถออกมายัง
แต่ว่า
รถออกมาแล้วเหรอ
พวกเราไม่อยู่พวกเราไม่อยู่หนูบอกเลยตอนนี้หนูตึงมาก นะคะหนูแจกโดยไม่สนด้วย
แป๊บนึงแม่
หนูตึงมาก
แป๊บนึงแป๊บนึงต่อต่อคิว
หนูกินน้ำทุกเดือนหนูตึงมากนาทีนี้ถ้าแม่แบบมันแบบจ้องตาหนูหนูจับแจก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนอย่าเพิ่งแซง
ไม่สนด้วยใครอ่ะ นาทีเนี้ย
แม่นีเซลฟี่ใช่ป่ะ เซลฟี่เหรอ
กินน้ำสมุนไพรเข้าไปเดี๋ยวแจกเลยใครมันก็สะใจหนูนะคะเดี๋ยวหนูจับแจกเลย
เอาเดี๋ยวไม่เคยถ่ายอ่ะ แม่แม่จ๋านี่จ๋านี่จ๋า
อ่ะ
แม่ผมค่ะ แม่เดี๋ยวขยับออกจากทางขึ้นลงบันไดแป๊บนึงนะคะเดี๋ยว
น้อง สำหรับความรักความเอ็นดูที่แม่มีกับไรอันนะคะหนูตึงที่คอหลายปีค่ะถ้าคุณแม่เดินนะคะแต่แววตาของหนูนะคะ
ต่อนะคะเดี๋ยวน้องจะไปงานต่อเอาเข้าเลยนะคะ รอตรงนี้แหละ
ในลูกมันจะแบบเป็นอาฆาตนะคะนอกจากหวัดแล้วนะคะคุณแม่ขาเราจะเพิ่มนะคะความห่วงใยค่ะ นะคะ
แม่แดงเซ็นให้แม่แดงหน่อยลูกอ่ะเร็วนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวน้องไปรถก่อนนะ
เหมือนเที่ยวหนูมาก เออแต่ก่อนอย่างไรนะคะถ้าแม่
ขยับขยับไปทีนี้ให้น้องไปรถก่อนเอาน้องไปรถก่อนนะคะ
เกิดเหตุหนูจับ
น้องไปรถก่อนนะคะ
ขอความกรุณานะคะ
ให้น้องเดินมา
นอกจากความรักความห่วงใยแล้วนะคะทำไมทำหรือเปล่าคะ
เซ็นเซ็นลูก
นะคะเป็นห่วงนะคะ
น้องงงไปหมดแล้ว
อ่าสร้อยคอทองคำที่ใส่ไว้ยายกลับไหม
เดี๋ยวน้องไปรถก่อนเอาน้องไปรถก่อนยังไม่ถ่ายนะคะ ไปถ่ายที่รถนะคะ
อ๋อ
ไปถ่ายที่รถนะคะ
ด้านหน้าก็เดินด้วยนะคะ
แม่สูให้แม่สูก่อนแม่
ด้านหลังเอ่อเริ่มมีความ
แม่สูแม่สูแม่สูคนเดียวใครก็ไม่แม่หมวยมานี่
หวาดระแวงแล้วนะคะ
มาเร็วขอบคุณค่ะมาเร็วเร็วไปถ่ายที่รถนะคะ น้องต้องขึ้นรถก่อนนะ
นะเมื่อกี้ก็เดินเข้ามานะคะเห็นดิฉันใส่สั้นก็เดินแบบ
ค่ะไปค่ะมองกล้องลูก
นะคะ พุ่งมา
มองกล้องค่ะ มองกล้องค่ะ
รู้เก็บอาการไหมคะ
ขอทางให้น้องหน่อยนะคะ เดี๋ยวน้องเดินไปรถก่อนนะคะ
รับได้ทีละหลายๆคนก็รับได้ทีละหลายๆคนค่ะ ใช่ไหมคะบางคนไม่ได้บอกน่ารักด้วยนะคะบางคนบอกเซ็กซี่ขี้เล่น
ไปไปไป รถอยู่นี่รถมาข้างหน้าป่ะ รถไปข้างหน้าแล้วลูก
น่ารักใช่ไหมคะคุณแม่กราบขอบพระคุณสำหรับข้อสองร้อยนะคะ
หนูไปทางโน้นโบรถไปนู่นแล้ว
สองร้อยเลยเหรอคะ คุณแม่คนเรามันไม่ สิบห้าใบได้หรือยังคะ
มาไหนกล้องเกตอะเกตกล้องอยู่ไหนลูก กล้องไหนกล้องไหน
อ๋อผู้หญิง
ไปรถก่อนไปรถก่อนของขวัญถ่ายหน่อยได้ไหมคะนาบา
เลย
นาบาของขวัญได้ไหมคะของขวัญ
ผู้หญิง ต้องมา ค่ะ
ของขวัญมาถ่ายรูปหน่อยเร็ว มาหน่อยถ่ายให้หน่อยค่ะ
อืม
ของขวัญเร็ว
เลย
กล้องลูกของขวัญ
คุณพี่
หนึ่งสอง
เดี๋ยววันนี้นะคะใครมาที่เก้าเก้าหนูนะคะกินเซ็ตที่ลดแปดบาท
หนึ่งสอง ถ่าย หน่อย
ถ่ายหน่อยถ่าย
ถ่าย
ใครมีลูกชายหล่ออะไรถามมาค่ะ
เดี๋ยวรถไปเลี้ยวออกมารอแป๊บนึง
อุ้ยแฟร์สนุกมากมันมาก
โอ้ยคิดถึงนะ
เนาะ
ถ่ายแล้วแม่รอรอแป๊บนึงรถไปวนรถไปเลี้ยวรถไปเลี้ยวรอแป๊บนึง
ตรงไหน ไม่มาแล้วเนาะ นุ่นนั่งมอเตอร์ไซค์มาแล้วเพื่อปากซอย
รอรถออกมาแป๊บนึง เอา
คุณลูกค้า
ให้
ค่ะ กิจกรรมที่เป็นงานนายอน
พี่อ้อยอ่ะพี่อ้อยอ่ะ
เฉพาะทุกคนเลย ที่มางานสองวันเนาะ นะ
อ่ะ
คะ
รถมาแล้วค่ะเดี๋ยวเอาน้องขึ้นรถก่อนนะคะ มาเลย มาดิเดี๋ยวรถมาแล้วรถมาแล้วรถต้องไหลเรื่อยๆรถจอดไม่ได้นะคะแม่น้องขึ้นรถก่อนนะคะ
แต่ละชิ้นเลยค่ะ
อ่ะมาน้องขึ้นรถก่อนนะคะ แม่แก้วกอด
อ่ะเนี่ย
แม่แก้วกอด แม่แก้วแม่แก้วแม่แก้วมีกล้องไหมเนี่ย นี่ไงนี่ไง
ระหว่างนี้นะคะแม่ ตาย คุณแม่
แม่แก้วกอดแม่แก้วกอด แม่แก้วกอด หนึ่งสองสาม
เลย
ข้างหน้าข้างหลังหันหมดแล้ว
สมพนามคุณพ่อไหมแม่
ติดแล้วติดแล้ว ไปไปไปรถไปรถไปรถ
ไม่รู้คุณพ่อคุณโกะหรือยัง
รถเนี่ยแม่อ้อยเดินมาเลยทางไหนนะคะ ทางไหนทางไหน
ได้
แม่ระวังล้มอ่ะ
คะระวังนะคะ
ระวังหนู
ขอทางหน่อยนะคะแม่ขอทางหน่อยนะขอทางหน่อยนะคะ
ไปไป
ขอทางให้น้อง
จ้าแม่
แหวกทางขึ้นรถหน่อยนะคะขอทางหน่อยนะคะ ระวัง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  โอเคขึ้นรถแล้วค่ะ ได้ได้ ระวังระวัง โบโบแม่เนี่ย มาลูก โบไปเอา ดูแลสุขภาพบ้างนะลูก
ครับเช่นกันนะแม่เช่นกันครับ
แม่เก็บของนะคะขอบคุณครับ
เช่นกัน
ไม่ได้จับมือเลยแม่เปิ้ลแม่เปิ้ลขอ ไหนยาตามาหาลูกดิ ไม่ได้ถ่ายรูปเลย ยาตามาหาลูกดิ แม่แหม่มแม่แหม่มอยู่ฝั่งนู้นลูก
ทานทานเลยนะทานเลย ไม่ก็ต้องใส่ตู้เย็น
อ่ะไปเชิญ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 
ไม่ได้
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เย็นนี้ไง
เต้นมันมากเต้นมันเลย
ทำไมไม่ไปแล้ว
ก็พรุ่งนี้พี่ ถ่ายรูปหน่อยลูกแต่เดือนสิบเอ็ดสิบสองสัญญาสัญญาสิบเอ็ดสิบสอง
ลาบ่อยนะเราน่ะลาบ่อย
ใช่ เซลฟี่คุยกับจอมทัพ เหรอ
สวยเลยสวยเลย
สวยปะ
สวย
แม่อ่านถ่ายแม่หน่อย
ขอท่าจอมทัพ
ใช่ไหมคะหนึ่ง
ได้เหรียญทองมา
เก่งมาก
เก่งเก่ง
เก่ง
พี่อันทุกอย่างโอเคโอเค
บ๊ายบายสู้ๆเฮ้ยเดี๋ยวก็ได้เจออีก เออ สู้ๆ
ขอทางข้างหลังด้วยได้แล้วออกค่ะได้แล้ว
พี่ก็เปียก ไปสู้ๆนะ
ข้างหลังเข้าค่ะข้างหลังเข้า
จับมืออันหน่อยจับ
น้องต่อเลยลูกมามา
ป๋าแม่มี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดี
เซลฟี่เลยเซลฟี่เลย
กำลังกำลังงง
เอาแล้วกันนะคะเดี๋ยวมันโดนคน บอกเขาว่าเดินหน้า
มันถอยได้ไหมอ่ะรถอ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปไปถอยหลัง
อ่ะเดี๋ยวเคลียร์เรื่องรถก่อนนะครับผมตอนนี้รถรถกำลังวุ่นๆกันอยู่
ใครเป็นไร
รถมันมันมันมารถมันเข้ามา
เขาจะหลบได้ไหมล่ะ
เอาถ่ายกับแม่รัฐแป๊บนึงเร็วๆจะยอมหลบหรือเปล่าล่ะ
น่ะอันนั้นก็ให้กวักมา
หนูจะไปดูรถก่อน
เซลฟี่กับป้า
แม่ทอดกระดูก
ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากครับ
มาสิมาแม่หนุ่ยมาแม่หนุ่ย
เอาดูถอยหลังก่อนนะครับรถรถมา
ผ่าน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  ผ่านผ่านเนี่ยน้องว่างอยู่น้องว่างอยู่ น้องว่างอยู่
ซื้อเสื้อมาฝาก
ออกนี่เลยได้ค่ะ
สตูดิโอช็อป
ไปลากันเลยนะคะ เดี๋ยวข้างหลัง ลูกชายเดินทางปลอดภัยครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
มานี่มานี่มาเลย ไปเลยบ๊ายบาย นะคะ ไปเลย
พรุ่งนี้เจอกันอุดรนะลูกนะขอบคุณครับลูกนะ
ปลอดภัยครับ
พรุ่งนี้เจอกันนราธิวาส
นราธิวาสใครไป
อ่านพรุ่งนี้พรุ่งนี้แม่ไม่ได้ไปนะ แต่เดี๋ยวสิบเอ็ดสิบสอง
เจอกันครับ
เอ่อหกหกหกมีงานลูก
อันนี้อร่อย
ไม่เคยเห็นเลย
อร่อยอร่อย
โอเคเจอกันนะคะที่รัก
อ่ะหนูดอนนะลูก
ได้ไม่เป็นไร
ไม่เอา
เจอกันครับแม่
ครับ
เพิ่งจะเห็นตกใจเลยเนี่ย
ใจที่มอเตอร์ไซค์
ตอนแรกมามาโทษนะครับโทษนะครับ
ขออนุญาตลูก ขอบคุณมากลูกเดินทางปลอดภัยนะลูก
แม่แม่ไม่เจอนาน
โอ้แม่คิดถึงหนูจะตาย แต่งทุกวันเลย